สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะแอดมินเจ SqzX Shop นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวขายรหัส RoV เป็น ID ที่ 56 กันแล้วสำหรับ ID นี้ตั้งราคาอยู่ที่ 2,700 บาท ผมบอกเลยนะครับว่า 2,700 ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้จนจบ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องแย่งกันซื้อนะฮะใครดีใครได้นะครับ ID นี้นะฮะ 2,700 บาท ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจของเรา SqzX Shop นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วกันเลยละกันนะครับ รหัสนี้เลเวล 30 ครับ เล่นไป 2,700 เกม อัตราชนะ 43% ฮีโร่ 19 สกิน 7 ไม่มีทีมนะครับ ในด้านของชื่อผมเซ็นเซอร์ไว้ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Diamond V นะฮะ ในด้านของการแข่งขันก็มีการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash Hook War และโหมดอื่นๆตามนี้ สกอร์ MVP Legendary Pentakill ดูได้ตามด้านข้าง ฮีโร่หลักๆที่ดีนี้เล่นส่วนใหญ่จะเป็นแท้งนะครับ ก็มีเกรก มอร์ทอส มาแกนกา คริซี่ มีน่า บัตเตอร์ไฟ ลิโป้ กิลดอร์ แบทแมน และทารานั่นเอง ประวัติการเล่นใน ID นี้นะฮะ ก็จะมีการเล่นทั่วไปแพ้ชนะทั่วไปตามสไตล์ของเกม MOBA นะครับ ทีนี้เรามาดูในด้านของฮีโร่ใน ID นี้กันว่ามันมีตัวอะไรบ้างทั้ง 19 ตัวละครนะครับ ผมจะนับตั้งแต่ด้านล่างนะฮะ ก็รหัสนี้มีเกรก มีมอร์ทอส มีอเลสเตอร์ มีแบทแมนด้วยนะครับ แล้วก็มีเตี่ยวเซียน มีทารา มีเทน มีแวนเฮลซิง มีเซนิต มีลิโป้ มีแอสเซนกา มีมิน่า มีมาแกนกา มีบัตเตอร์ไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีชักนากาลีวีล่า กิลดอร์ และคริซี่นั่นเอง นี่คือ 19 ตัวละครที่ ID นี้ซื้อไว้และมีให้ท่านเล่นนะครับ ในด้านของสกินใน ID นี้นะฮะ ก็มีให้ท่านเรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีทั้งหมดสูงถึง 7 สกินนะฮะ ก็จะมีสกินคริซี่ร่าง Forever Shield ชักนาร่าง Hazmat Butterfly ร่าง Academy สกินของมาแกนก้าของ Van Helsing ของเทน แล้วก็ของ Mortos ร่าง True King นั่นเองนะครับ นี่ก็คือสกินหลักๆที่ ID นี้มีนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูด้วยนะครับ เผื่อใครไม่รู้ว่าลักษณะยังไง อันนี้ของคริซี่ครับที่มี ต่อไปนี้เป็นของชักนา ต่อไปเป็นของบัตเตอร์ไฟร่างแดงนะครับ ต่อไปเป็นของมาแกนก้าร่างตัวตลกที่ตลกกว่าเดิมนะครับ ต่อไปเป็นร่างของแวนเฮลซิงของเทน แล้วก็ของมอร์ทอสนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนสกินทั้ง 7 สกินใน ID นี้ ต่อมาเรามาดูกันที่signature ของ ID นี้เลย นั่นก็คือ rune ครับ rune ใน ID นี้ราคาแค่ 2,700 บาท ท่านได้ rune ตันไปเกือบเรียกได้ว่าเกือบ 2 สายนะครับ สายแรกที่ตรงสายเลยเป๊ะๆเลยคือสายแท้งนะครับ รหัสนี้เน้นในด้านของค่าเกราะค่าต้านทานเวทพลังชีวิต และอื่นๆอีกเพียบตามนี้นะเรียกได้ว่าพลังชีวิตเนี่ยล่อไป 1,139 มันอารมณ์เหมือนว่าท่านเล่นมาเนี่ยต้นเกมแม่งเหมือนออกไอเทมมาชิ้นหนึ่งด้วยเลยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นตัว tank rune นี้แนะนำครับ ID นี้แนะนำเลย ต่อไป rune mage ครับ ID นี้จริงๆก็คือไม่ได้ตรงสายซะทีเดียว แต่ก็ถือว่าเรียกได้ว่าเป็น rune สาย mage ที่แท้จริงเลยนะเพราะว่าเน้นในด้านของพลังเวทที่สูงถึงเกือบ 80 และยังมีค่าเวทแวมไพร์กับลด cooldown อีกนะฮะ ก็ไปจัดต่อปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยนะครับ rune mage อันนี้ก็จะตันทันที ส่วนช่องแรกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นก้ำกึ่งนะฮะจริงๆก็เล่นได้หลายสายเลยนะครับ เพราะว่ามีในส่วนค่าพลัง โจมตีค่าพลังเจาะเกราะอยู่นิดหน่อยนะไปจัดกันต่อนิดได้มีค่าความเร็วเคลื่อนที่อัตราการเสียหายเจาะเกราะอะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้นะครับไปจัดกันต่อได้นี่คือรูนทั้ง 3 สายทั้ง 3 ช่องที่รหัสนี้จัดไว้นะฮะเรียกได้ว่ารูน 3 ไม่ต่ำกว่า 40 ชิ้นครับใน ID นี้ ต่อมาเรามาดูกันที่คลังสินค้าใน ID นี้กันนะครับก็มีหยดน้ำ3 ชิ้นส่วนฮีโร่25 ชิ้นส่วน skin 2 นะครับกล่องแพ็ค rune level 1อีก 1 ครั้งและการเช่า skin ของบัตเตอร์ไฟอีก 1 ครั้งพร้อมกับ rune อีกจำนวน 1 ให้ท่านใช้งานได้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ ID RoV ตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจของเรา SqzX Shop หรือ Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในราคาเพียงแค่ 2,700 บาท ฮีโร่19 skin 7 และของ rare rune เพียบตามนี้เลยครับ rank Diamond ไปเล่นอีกหน่อยก็ขึ้น Conqueror ได้แล้วนะก็ขอจบการรีวิว ID RoV ตัวที่ 56 ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ